ปีน ดึงย้อนกลับไป ปีนดึงย้อนมาเลย ถอยหลังถอยหลังดึงถอยหลังขึ้นหน่อยขึ้นขึ้น
ที่เคยที่สอนตั้งแต่แบบ
ติดอยู่นานยังพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อยู่นี่ลูกอยู่นี่
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
ขึ้น
มันอยู่
รับแจ้งจากประชาชนครับว่ามีเด็กติดอยู่ในรถ ภายในใกล้เคียงวัดสัมปทวนนะครับผมแล้วก็ ตอนเราไปถึงที่เกิดเหตุ เด็กกำลังร้องไห้ครับตื่นตกใจ
ทราบได้ว่าเด็กติดมานานประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ก่อนหน้าที่จะรับแจ้งครับ
แล้วทราบได้ว่าเด็กเนี่ยเผลอไปโดนสวิตช์ปิด
ปิดคอมแอร์ครับทำให้มีแค่ลมร้อนออกมาเฉย ไม่มีความเย็นออกมา
แล้วตอนนั้นรถก็คือรถติด
รถติดอยู่ครับ เราใช้อุปกรณ์พิเศษของเราครับไปเสียบตรงข้างประตูแล้วก็ใช้ตัวเกี่ยวตัวเซ็นทรัลล็อกให้มันปลดล็อกออกมาครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ10 นาทีครับ
หลังจากที่เปิดประตูได้แล้วเนี่ยเด็กร้องไห้ไหม
ร้องครับอยู่ในการตกใจ พอออกมาได้ก็วิ่ง คนเป็นแม่ก็เข้ามาอุ้มไปเลยครับผม